สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Hobby Anything นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงถักโครเชต์สีขาวลายที่ 28 เป็น part ที่ 2 นะคะ ของช่อง Hobby Anything ค่ะสำหรับลายนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Hobby Anything ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใน part ที่ 2 นี้ก็จะเป็นลายใหม่แล้วนะคะ โดยลายเดิมที่ Hobby ได้นำเสนอไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น ตะข่าย นะคะ ประมาณนี้ถักไปได้แล้วสักกลุ่มหนึ่งนะคะ หรือว่าไหมก็จะหมดไปประมาณ 100 กรัม นะคะ อันนี้ก็อยู่ในช่วง สะโพกนะคะ เอวถึงสะโพกด้านบน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พอลายที่ 2 ปุ๊บก็จะ โปร่งขึ้นนะคะ โปร่งขึ้น เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ทบทวนนะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็น เข็มโครเชต์เบอร์ 6 ใช้กับไหมที่มีความอ้วน 1.0 มิลลิเมตรนะคะ ใช้ของ Tulip Japan และไหมที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น เบอร์ 16 นะคะ ลืมไอ้อื่นๆที่มีความอ้วนประมาณ 1.0 มิลลิเมตรเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ จบแถวแล้วนะคะสำหรับลายที่ 1 หรือว่าแบบที่ 1 เองนะคะ ต่อไปเราก็มาเริ่มนะคะ โดยโซ่ 3 ตรงนี้นะคะ ตรงเป็นช่องเนี้ยนะคะ ตรงนี้เราไม่เริ่มนะคะ แล้วก็พอ1คอ1ครั้งนะคะ เป็นหลัก แล้วก็โซ่ 5 พอ1คอ3ครั้ง แล้วก็โซ่5แล้วก็พอ1คอ3ครั้ง ก็โซ่5แล้วก็พอ1คอ2นะคะ สมมุติว่ามันจบแถวแล้วนะคะ แล้วก็ พลิกกลับนะคะ พลิกกลับ ปุ๊บนะคะ ก็จะเป็นโซ่3เป็นหลัก แล้วก็โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ ในช่องเป็นช่องเนี้ย แล้วก็พอ1คอตรงโซ่3โซ่ที่3นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่5โซ่ที่3ก็จะเป็นตรงกลางพอดี แล้วก็โซ่3แล้วก็พอ1คอ นะคะ ตรงนี้ ตรงพอ1คอ3หลักเนี่ย อันตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นอันที่2นะคะ แล้วก็โซ่3 โซ่3นะคะ แล้วก็พอ1คอ โซ่3ก็ พอ1คอ โซ่3พอ1คอ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับนะคะ ก็จะเริ่มเหมือนแถวที่1แต่ว่าเราจะสลับกันนะคะ เวลาเริ่มเนี่ยถ้ามันอยู่ตรงพอ1คอเป็นแถวแรกแล้วก็ต้องเป็นโซ่ที่4 2 3 4นะคะ แล้วก็ โซ่2โซ่4เป็นหลักแล้วก็โซ่2เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นพอ1คอ3ครั้ง แล้วก็โซ่5เว้นไป2ช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็มาพอ1คอ3หลักตรงนี้ แล้วก็โซ่5เว้นไป2ก็พอ1คอนะคะ พอ1คอทั้งหมด3เรียบร้อยก็จะเป็นโซ่2นะคะแล้วก็พอ2คอนะคะ นับไป3แล้วเราก็พอ2คอเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แถวที่3นะคะแถวที่3ต่อมาเป็นแถวที่4ก็จะสลับกันนะคะ สลับกัน แต่ว่าเหมือนเดิมเลยค่ะก็จะเป็น1 2 3นะคะเป็นหลัก แล้วก็ โซ่3แล้วก็พอ1คอนะคะแถวนี้ก็จะมีแต่โซ่3แล้วก็ พอ1คอ โซ่3แล้วก็พอ1คอ โซ่3ก็ พอ1คอ โซ่3พอ1คอ ก็โซ่3แล้วก็ นับไป โซ่ที่3นะคะก็จะเป็นพอ1คอ ก็จะเห็นเป็นลวดลายแล้ว นะคะ ก็จะสลับกันแค่ตรงนี้ค่ะแค่พอ1คอ3โซ่5แต่ว่า แถวที่2ที่เป็นโซ่3กับพอ1คอทุก3ลักเนี่ย ก็จะเท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิต สำหรับ ช่วงลายที่2นะคะของกระโปรงถักโครเชต์ ลายที่ 28 ของช่อง Hobby Anything สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ